หากเอ่ยชื่อโชคเนรมิตฟาร์มในขณะนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักค่ะ เพราะถือเป็นฟาร์มวัวอันดับต้นๆระดับประเทศ โดยเฉพาะสายพันธุ์อเมริกันบราหมัน ซึ่งถือเป็นศูนย์รวมพ่อพันธุ์ดังระดับดาวค้างฟ้า มีหลายตัวนะคะ เช่น ร็อกกี้ วีโก้ ทศพล อันดามัน จัมโบ้ เจ้าโชค และซุปเปอร์สตาร์อย่าง ซี วาย ศูนย์เก้าหก ค่ะ ซึ่งทำรายได้หมุนเวียนในการซื้อขาย ทั้งน้ำเชื้อ และลูกวัวที่เกิดจากพ่อพันธุ์ในฟาร์ม ในแต่ละปีมีเงินหมุนเวียนไม่ต่ำกว่าร้อยล้านบาทค่ะ และล่าสุดนั้นได้สร้างความฮือฮานำเข้าวัวพ่อพันธุ์อเมริกันบราหมันจากสหรัฐอเมริกาในราคา หก ล้านบาท นั่นก็คือเจ้าออกฟอร์ด หกศูนย์สี่ทับสี่ ให้เราได้สัมผัสกับพ่อวัวระดับโลกในราคาน้ำเชื้อเกษตรกรอย่างแท้จริงค่ะ สำหรับเบื้องหลังความสำเร็จนี้นะคะ เกิดจากผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งกล่าวได้เต็มปากเลยว่าเป็นลูกชาวนาค่ะ และเริ่มมาจากศูนย์ จุดเริ่มต้นจากตอนเด็กๆนะคะ ได้เอาเนื้อวัวไปหาบแลกข้าวสารกับแม่ สลับกับวันหยุดก็ไล่วัวควายไปขายตลาดนัดกับพ่อ นอนวัด กินข้าววัด ซึ่งนับเป็นเวลากว่าทั้งชีวิตที่คุณสุพจน์อักษร หรือเสี่ยตู่ได้พิสูจน์ตัวเอง ต่อสู้กับอุปสรรค กว่าจะมีวันนี้ วันที่โชคเนรมิตฟาร์มประสบความสำเร็จในวงการวัว ก้าวขึ้นสู่ฟาร์มอันดับต้นๆของประเทศไทย ทั้งทางชื่อเสียงและรายได้ จนเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โชคเนรมิตฟาร์ม ก็ได้ฤกษ์เปิดฟาร์มสาขาสอง ขยายความยิ่งใหญ่ รองรับการพัฒนา การต่อยอด ให้ความรู้ ตลอดจนส่งเสริมการซื้อขายให้แก่เกษตรกร ได้มีรายได้มากขึ้น ทั้งนี้ก็ได้ถือโอกาสทำบุญฟาร์มใหม่ไปในตัว บรรยากาศเต็มไปด้วยความสุขและความยินดี นำทีมโดยเสี่ยตู่และครอบครัว โดยมีลูกชายคือ เสี่ยดุยและเสี่ยเกอร์ ซึ่งเป็นอนาคตเซียนวัวเบอร์ต้นๆของประเทศค่ะ รวมทั้งญาติพี่น้องและเพื่อนๆชาววัว ร่วมแสดงความยินดีอย่างคับคั่ง ทั้งนี้ภายในงานยังได้มีการส่งมอบลูกวัวสองตัว ซึ่งเป็นลูกของออกฟอร์ด หกศูนย์สี่ทับสี่ และเอ็กซเรย์ แปดสองห้า โดยซื้อขายกันในราคา เก้าแสน บาท แสดงให้เห็นถึงการตั้งใจส่งเสริม กระตุ้นการซื้อขายของวงการวัว และให้พี่น้องชาวเกษตรกรได้เห็นว่า หากลูกวัวสวยจริง ดีจริง รับรองว่าขายได้แน่นอนค่ะ
วันนี้นะครับเรามีเป็นโอกาสดีเขาเปิดฟาร์มใหม่แล้วก็ขึ้นบ้านใหม่อยู่ในฟาร์ม สาขาสองนะครับเขาเลยซื้องัวสองตัวนะครับลูกออกฟอร์ดนะครับในราคาเก้าแสนบาทนะครับที่ส่งมอบกันมื้อนี้นะครับนี่นะครับพี่น้องครับดู สดๆกันเลยนะครับนี่นะครับสองตัวนี้นะครับในราคาเก้าแสนบาทนะครับโดยเงินสดๆนะครับไม่ได้ปิดบังไม่ได้อย่างเลยนะครับดูกันนะครับ
ภายในงานเต็มไปด้วยความสุขและความยินดี บรรยากาศการเฉลิมฉลองอย่างเป็นกันเอง โดยงานนี้เสี่ยตู่รู้สึกขอบคุณและซาบซึ้งกับความยินดีของแขกทั้งที่ได้มาร่วมงานและไม่ได้มาร่วมงานค่ะ ไปฟังความรู้สึกของเสี่ยตู่กันสักนิดค่ะ
ครับ
ตู่ครับมื้อนี้พี่น้องมาหลาย
ครับผม
รู้สึกจั่งใดครับมื้อนี้ครับ
รู้สึกภาคภูมิใจมากนะครับ มันเป็นความหวังที่
ครับ ตื่นตัน
บอกว่า
ทั้งคนสูงน้ำตาย่อยเลยพี่น้องครับ
คือคือผมนี่เล่าตลอดว่าผมเป็นเด็กบ้านนอกที่ สร้างตัวนี้ขึ้นมาเพื่อความฝันแต่ผมทำได้ผมมีความภาคภูมิใจ นะครับ นะครับที่ตรงนี้นะครับเขามาซื้อไม่นะครับ ผมบอกเลยว่าเขาลงทุนมหาศาลตรงนี้คนหลายคนถามว่าเขาลงไปเพื่ออย่างนะครับที่ตรงนี้เขาซื้อเฉพาะที่นะครับเขาซื้อสิบสองล้านนะครับ สี่สิบไร่นะครับเหตุกำแพงเมื่ออีกประมาณล้านล้านสามนะครับล้านสองล้านสามข้อเป็นประมาณสี่ล้านนะครับเราซื้อเครื่องอุปไอเครื่องนั้นสำหรับใส่ในฟาร์มนะครับตัวนั้นนะครับ ตัวตัวละล้านนะครับสองตัวกับสองล้านแล้วตัวนั้นอีกตัวตันยานี่ก็ประมาณสองไอแสนเกือบสองแสนนะครับประมาณประมาณสองล้านหานะครับที่เขาลงทุนไปนะครับรถตักรถอย่างอีกนะครับนี่แหละ หลายคนจะว่าเสี่ยตู่เกิดมาจากครอบครัวที่ร่ำรวยเฮ็ดหยังก็ได้บ่แม่นนะครับผมบอกเลยว่า ผมมาจากรากหญ้า
นะครับพี่น้องครับสุดยอดแล้ว
เมื่อเมื่อเขามีแล้วเขาก็อยากให้ทุกคน ได้ได้มีคือบนผมว่าผมร่ำรวยนั่นนะครับแต่ผมก็อยากสร้างสร้างชีวิตที่มันดีขึ้นสำหรับพี่น้องทุกคนแล้วก็ผู้ใดมีหยังก็โทรคุยกันได้นะครับผมกล้าคุยว่าผมเด็กน้อยบ้านนอก ที่เคยหาบเนื้อว่าขายแลกเขา กับแม่
ทั้งหมดนี้นะคะแสดงให้เห็นว่าไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ และไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้หากเราตั้งใจจริง และทำด้วยความรัก เราขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จอีกขั้นของโชคเนรมิตฟาร์มในครั้งนี้ด้วยค่ะ และขอขอบคุณที่พัฒนาวงการวัว เป็นทางออก ส่งเสริม และเป็นขวัญกำลังใจเกษตรกรอย่างแท้จริง เสี่ยตู่ ลูกชาวนาร้อยล้าน แห่งโชคเนรมิตฟาร์ม